ภูเขาไฟที่กำลังประทุเป็นภาพตื่นตา แต่เข้าไปใกล้เกินไปคุณจะไม่ได้กลับมา เฉพาะในศตวรรษที่ 20 สุลกายพ่นไฟพวกนี้สังหารคนไปมากกว่า 70,000 คน แต่สำหรับมาริสและคัจจาคราฟภูเขาไฟคือระเบิดไม่เกรงอันตราย ทั้งสองคนเป็นผู้เชี่ยวชาญภูเขาไฟ หนึ่งในอาชีพที่อันตรายที่สุดในโลกมีหลายวิธีที่จะตายที่นี่แก๊สพิษ ลาวาและหินที่ถูกเผาไหม้กระเด็นออกมา แต่แม้จะอยู่ตรงขอบภูเขาไฟที่กำลังประทุชาวฝรั่งเศสทั้งคู่ก็ไม่เกรง
สำหรับผมภูเขาไฟที่ปะทุโดยเฉพาะภูเขาไฟที่ผมรู้จักดีเหมือนเพื่อนของผมเลยทีเดียว
สำหรับฉันอันตรายไม่สำคัญบนภูเขาฉันลืมทุกอย่างและไม่มีอันตรายสำหรับฉันอีกต่อไป
นักวิทยาศาสตร์และช่างภาพครอบครัวคลาฟได้เห็นภูเขาไฟที่ประทุมากกว่าคนอื่นๆในโลก มีสถานที่อาถรรพ์แห่งหนึ่งที่พวกเขากลับไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฮาวาย และภูเขาไฟที่เรียกว่าคิลูเวอา ทะเลลาวาเดือดพล่านพร้อมหินหลอมละลาย 2,000 องศาฟาเรนไฮต์
สำหรับเราการอยู่ตรงริมทะเลลาวาเหมือนกับอยู่บนชายหาดในฮาวายนี่คือชายหาดของเรา
แต่เป็นชายฝั่งอันตราย
คุณต้องระวังอย่างมากเพราะมันอาจจะถล่ม และคุณอาจจะได้อาบน้ำร้อนและสุกอยู่ข้างล่าง
บนชายฝั่งทางตะวันออกของฮาวายไฟไหลเป็นสายน้ำลงสู่ทะเลการบรรจบกันของพลังธรรมชาติดั้งเดิมที่สุด ที่เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจของครอบครัวคราฟแม้จะทำงานด้านนี้มาถึง2 ทศวรรษ
เราได้เห็นการระเบิดครั้งใหญ่มากมายตอนนี้เราอยากเห็นที่ใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นยิ่งใหญ่โตมโหฬารเท่าไหร่ก็ดีขึ้นสำหรับผม
เดือนมิถุนายนปี 1991 มอริสและคจาอยู่บนภูเขาอันเซนของญี่ปุ่นตั้งใจจะถ่ายภาพที่น่าทึ่งยิ่งกว่า แต่ในตอนนั้นอันเซนแค่ส่งหินเล็กๆออกมา อยากเห็นอะไรที่ตื่นเต้นพวกเขาต้องเข้าไปใกล้กว่านั้นไม่ห่วงอันตราย
ผมไม่เคยกลัว เพราะผมเห็นภูเขาไฟระเบิดมามากใน 23 ปี <laughs> ถ้าผมจะตาย ตายพรุ่งนี้แล้วก็ผมก็ไม่แคร์
ไม่สนใจคำเตือนครอบครัวคาฟและขบวนนักหนังสือพิมพ์ขับรถไปยังหุบเขาแห่งหนึ่งห่างจากยอดภูเขาไฟเพียง3 กิโลเมตร เป็นการตัดสินใจตามชะตากรรม ภายในไม่กี่ชั่วโมงอันเซนได้ปล่อยเถ้าถ่านและหินหลอมละลายจำนวนมหาศาล มันหล่นลงมาตามภูเขาด้วยความเร็ว 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกลืนทั้งหมู่บ้านแล้วเผาไหม้บ้านเรือน 176 หลัง เมื่อกล้องจากหมู่บ้านที่อยู่ใกล้จับภาพนี้ได้ มันก็ได้ฆ่าชีวิตคนไปแล้ว 43 คนในจำนวนนี้รวมถึงมอริสและคาจา ผู้เสียชีวิตด้วยสิ่งที่พวกเขาหลงใหล ในพลังมหาศาลของภูเขาไฟที่พวกเขารัก วิญญาณของพวกเขาจะยังคงโชติช่วง เราได้เห็นธรรมชาติที่ไร้ความปราณีแล้ว